สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศครับ กระผมนายธนสรอุดมศรี
กระผมนายปรวิทย์ ปลอดทอง
กระผมนาย Dhithat Arunsakul
โครงงานของพวกเรามีชื่อว่า Algae Based Oxygen Producing Machine Using คลอเรลลา วัลการิส หรือเครื่องผลิตออกซิเจนโดยใช้สาหร่ายชนิด คลอเรลลา วัลการิส นะครับ วัตถุประสงค์ของโครงงานมีดังนี้ 1. เพื่อผลิตออกซิเจนผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงของสาหร่ายชนิด คลอเรลลา วัลการิส 2. เพื่อหาทางเลือกอื่นที่ประหยัดกว่าในการผลิตออกซิเจน และ 3. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพการผลิตออกซิเจนของสาหร่ายชนิด คลอเรลลา วัลการิส ครับ
ที่มาและความสำคัญของนวัตกรรมของเรานะครับ การผลิตออกซิเจนในระดับอุตสาหกรรม ใช้ต้นทุนที่สูงและเข้าถึงได้ยากในระดับชุมชน เราเลยคิดค้นนวัตกรรมนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นทางเลือกใหม่ในการผลิตออกซิเจนในระดับชุมชน และสถานการณ์ฉุกเฉินครับ
นวัตกรรมของพวกเราก็จะมีสี่ส่วนหลักครับ นั่นก็คือ 1. หอการเพาะสาหร่ายครับ ก็จะเป็นหอที่สามารถควบคุมสภาพแวดล้อมเพื่อให้สาหร่ายของพวกเราได้ผลิตออกซิเจนอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ 2. กล่องที่บรรจุและจ่ายอาหาร ก็จะเป็นเครื่องที่สามารถจ่ายอาหารตามสภาพแวดล้อมที่สาหร่ายขาดได้ครับ 3. หอบ่มยีสต์เพื่อสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเป็นหอบ่มยีสต์เพื่อสร้างคาร์บอนไดออกไซด์นั่นแหละครับ ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์นี้ก็จะเป็นแหล่งคาร์บอนไดออกไซด์หลักในการให้สาหร่ายของพวกเราได้สังเคราะห์แสงครับ 4. ถังบรรจุออกซิเจนจากการสังเคราะห์แสง นั่นก็คือถังไว้สำหรับเก็บเกี่ยวออกซิเจน นั่นก็คือเป้าหมายหลักของนวัตกรรมของพวกเราครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ